คืนนี้เรานอนโรงแรมกันนะคะ
Jag vill
มาดูห้องสิหน้าตาเป็นยังไง
Det är ganska mysigt.
คืนนี้เท่าไหร่นะลูก จ่ายไปเท่าไหร่นะ
1 och 7.
Det är ju jättemånga.
1,700 โครนนะคะ ดูโรงแรมหน้าตา ได้อะไร 1,700 เอมมี่รีวิวห้องน้ำหน่อยสิลูกเป็นหน้าตาไง ห้องน้ำ 1,700 โครนนะ
Ja, men perfekt, här kan man duscha.
อ้าวก็ standard นะคะแบบเนาะ
Ja, ser.
ก็โอเค hyfsat เนาะ Ja. Jättebra.
Det är lite hotellet som jag och
นี่นะห้องน้ำอันนี้คืออ๋อเอมมี่บอกแม่ต้องจ่าย <laughs> หนูจ่ายแล้วเมื่อกี้หนูแม่ต้องจ่ายให้คืน โอเค หนูช่วยเอากระเป๋าแม่ออกไปหน่อย ระวังมันเปิดอยู่ เนี่ยเหรอห้องของเรา1,700เออ fyra sängarนะ Kan vi ta varsin? <laughs> Nej, jag.
Ja, tjena.
Nej, jag. Det är jag som betalar och får jag bäst.
Ja, men jag tar den här platsen, ja.
Fast det är jag som har betalat än så länge så får jag ta bäst.
Nej, men du tar två där du.
Ja.
Dåligt luft här eller?
Åh jävlar!
Ja, en skön säng.
Kommer ni sova sen och så?
Åh, mamma, jag måste gå på toa.
Ja. Men, jaha, får inte vi tvätta munnen eller någon först? Nej.
Tvätta munnen?
<laughs> Borsta tänderna.
Ni får chilla.
Men, ja, okej.
Men det här var ju okej.
ว่าทำไมมืดจังเลยอะ
Jag tycker inte om något fel.
ไหนเอ็นโอเค อ๋อพันที่จริงนะมันราคา1,900นะคะทุกคนแต่ว่าเอมี่จ่ายในแอปของเขาอะเนาะมันก็เลยได้ราคา1,700นะคะ1,700 1,700เนี่ยทุกคนเนาะนี่
Ska vi kolla på om det finns någon utsikt?
ห้องก็ไม่ได้กว้างอะไรนะ ห้องเอามา
Wow!
Sea view แล้วว้าว
Nästan.
Sea view ไม่มีหรอกทุกคน อยู่ในเมืองนะคะ เมืองนี้เขาเรียกว่าเยินเชอปปิงนะคะ เยินเชอปปิงฮะอ๋ออ๋อ ทัชโอเค Ja, skapligt rum.
Helt okej.
Ja, nej, det är bra. Det är fräscht. Inte så smutsigt som de vissa skriver.
Det var de bokade då.
Pannkaka den där va? Ska du ha pannkaka, Tobias? Ja. Två stycken kvar.
Men jag ska inte ha dem.
Jag äter pannkaka.
Mm, macka.
Och macka. Mm.
Och ägg.
Och ägg. Ägg, ägg, ägg. Titta, city. Känns som man sitter ute vid terrassen.
Ja.
Alltså det som är så stora rutor. Ja. Jönköping här då. Mm. Första gången jag är här. Inte för er, va?
Mm.
Nej, var inte här du var där.
Med klassen.
อืม กินหมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ห้องไปเตรียมตัวเก็บของ แล้วเราก็จะออกเดินทางกันอีกเลย ตอนนี้เราเช็คเอาท์กันแล้วนะคะ ทุกคน เรากำลังจะเดินไปที่รถของเรากันนะคะ เราก็จอดข้างๆกันนะ ด้านในนี้นะคะ เราพักอยู่เนาะ ตึกนี้เนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่จอดรถ จอดอยู่ด้านนอกนะคะ นอกตึกเนาะ นี่น่ารักเนาะ สวยไหม เป็น เขาทำด้วยหินนะ ใช่ไหม เขาเรียกหินอะไร หินสีแดงอิฐแดงๆอ่ะ นู่นรถเราจอดอยู่ด้านนู้นนะคะ กำลังจะไปที่รถ Vad äter du nu då?
Croissant.
Croissant. Åh, choklad.
Mm.
Chocolate. Mm. Och jag också. Croissant. Och kaffe, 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 espresso.
Nej, cappuccino.
Cappuccino. Aha. วันนี้เรามาแวะกินผัดไทยก่อนกลับบ้านนะคะ ที่วัดไอบีเนื้ออุปซอลา
Typ.
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่อุปซอลานะคะ กินผัดไทยที่ร้านอะไรนะลูก Vad heter den där?
Chop chop.
Shop Shop <laughs> เนี่ยร้านนั้นทุกคนเป็นร้านอาหารแฟรนไชส์เนาะ Shop Shop น่ากินนะผัดไทยเขา แล้วก็มีกุ้ง ก็มี chips ข้าวเกรียบกุ้ง
Inte alls bra.
Filmen jag äter.
Jag skojar.
ผัดไทย อร่อยไหมลูก
Mm.
อืม อร่อยค่ะ
Mycket.
อืม อร่อยมาก
Görgött.
ใช่ แม่ก็ว่าอร่อยลูก